การเว้นระยะห่างทางสังคมจากโควิด -19 รวมถึงการขยายตัวของธุรกิจออนไลน์และอีคอมเมิร์ซทำให้ผู้บริโภคเริ่มหันมาใช้บริการ Mobile Wallet กันมากขึ้น การพกเงินสดอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราจะสามารถใช้ Mobile Wallet ได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักการใช้งาน Mobile Wallet อย่างมีประสิทธิภาพ ที่จะช่วยให้เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกสบาย และคุ้มค่าในทุกๆ การใช้จ่ายกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Digital Finance 101 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกการเงินดิจิทัลได้ดียิ่งขึ้น สนับสนุนโดย ShopeePay ผู้ให้บริการด้านการชำระเงินผ่าน Mobile Wallet ในกลุ่มบริษัท Sea ผู้นำในการให้บริการอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มครับ ผมปั้นนายปั้นเงิน จิตรกรแสงวิสุทธ์รับหน้าที่ดำเนินรายการ เชื่อว่าหลายคนคงเริ่มก้าวเข้าสู่ยุคของ cashless society กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ในยุคที่คนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพกพาเงินสดจำนวนมากอีกต่อไป เพราะเรามีสิ่งที่เรียกว่า Mobile Wallet ครับ แต่กว่าที่ Mobile Wallet เนี่ยจะได้รับความนิยมเหมือนอย่างในปัจจุบันเนี่ยจะต้องผ่านอะไรมามากมายเลย และในวันนี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญจากทาง ShopeePay มาเล่าให้ฟังว่า จากวันนั้นสู่วันนี้เนี่ย Mobile Wallet กว่าจะพัฒนามาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้างครับครับ ขอต้อนรับคุณแตมมนทิตาเดี่ยววิไล Campaign and Growth Marketing Manager จากบริษัท ShopeePay ประเทศไทยครับ สวัสดีครับคุณแตม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแตมตอนนี้เปิดประเทศและมีนโยบายเปิดประเทศแล้วคุณแตมมีแพลนทำอะไรบ้างเอ่ย
จริงๆก็เริ่มมีการแบบ plan ทริปเนาะไปเที่ยวในประเทศไทยบางส่วนค่ะก็คือจริงๆ plan ว่าจะไปเที่ยวภาคใต้ในช่วงปลายปี
แล้วมีการจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะก็มีแบบเริ่มจองตั๋วเครื่องบินเริ่มจองโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนาะก็จริงๆเมื่อวานก็ไปจองบน Shopee
โอ้จองบน Shopee ได้ด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้แบบมีบริการแบบจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมอะไรเงี้ยบน Shopee ได้แล้วค่ะ
อ๋อก็คือสามารถใช้ Shopee แล้วก็จองโรงแรมแล้วก็ชำระเงินผ่าน Mobile Wallet ได้เลย
ใช่ค่ะจริงๆก็ใช้ Mobile Wallet จ่ายเงินได้เหมือนกัน
โอ้ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะสะดวกสบายมาก
ครับพอพูดถึงเรื่องของ Mobile Wallet ขึ้นมาแล้วเนี่ยก่อนอื่นอยากรู้เลยครับว่าเพราะอะไรในอดีตเนี่ยเรื่องของ Mobile Wallet ถึงไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับ
คิดว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจในการใช้งานของผู้ใช้งานค่ะทั้งในส่วนของผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าค่ะซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่เกิดโควิด
อืม ครับผม
-19 ขึ้นมาเนี่ยก็คือผู้บริโภคเริ่มมาหาช่องทางการชำระเงินที่ลดการใช้จ่ายผ่านเงินสดมากยิ่งขึ้นเนาะเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเงินสดซึ่งเราก็จะเห็นว่าพอเขาเริ่มคุ้นเคยกับการใช้งาน
อืม อืม
Mobile Wallet เนี่ยก็จะทำให้เขาเริ่มเหมือนแบบไปใช้จ่ายผ่าน
ครับ
Mobile Wallet ตามสถานที่ต่างๆทั้งบนออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์มากยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็คือเขาก็เริ่มมีการรองรับการใช้จ่ายผ่าน
อืม
Mobile Wallet เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคเหมือนกัน
ครับ ก็เรียกว่ามีการปรับตัวเพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วในปัจจุบันเนี้ย Mobile Wallet ได้มีการพัฒนาขึ้นจากเมื่อในอดีตยังไงบ้างครับ
คิดว่าจะมีการพัฒนาใน 2 ด้านหลักๆนะคะด้านที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการยอมรับของผู้ใช้งานในตอนต้นอย่างที่กล่าวไปเนาะทั้งผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะคะแล้วก็อีก2ด้านที่2เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่เรามีการเปิดตัวออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเนาะ
ครับผม อืม ครับผม อืม อืม ครับผม
อย่างเช่นในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ผู้บริโภคเนี่ยค่ะจะต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะทำงานจากที่บ้านหรือว่าถูกกักตัวอยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยค่ะ
อา ครับ ครับ
ก็จะเริ่มมีการหันมาซื้อของจับจ่ายผ่านทางอีคอมเมิร์ซมากยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งทาง Mobile Wallet หรือ ShopeePay เองเนี่ยค่ะเราก็มีการเหมือนแบบไป sync กับทางฝั่ง Shopee ก็คือผู้บริโภคสามารถซื้อของบน
ครับ
Shopee แล้วก็ check out แล้วก็จ่ายเงินผ่านทาง
อา
ShopeePay ได้เลย
อืม
เรียกว่าแบบว่าเป็นเหมือนแบบ seamless payment ก็คือแบบว่ารวดเร็ว
ครับผม
รวดเร็วในการใช้งานแล้วก็มีความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคเนาะ
ครับผม อืม อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของที่เป็นฝั่งออฟไลน์เองเนี่ยค่ะก็คือผู้บริโภคก็สามารถไปที่หน้าร้านค้าแล้วก็เลือกใช้จ่ายผ่าน Mobile Wallet ได้เหมือนกันแล้วก็อีกภาคหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามีการเหมือน rebrand จาก AirPay เป็น ShopeePay ในช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เพื่อเหมือนแบบเป็นการรองรับในส่วนของการชำระเงินผ่านทาง Mobile Wallet แล้วก็ผนึกกำลังกับแพลตฟอร์ม
อืม
e-commerce Shopee นะคะเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเหมือนแบบเข้าแอปเดียวแล้วก็ทำรายการหลายๆอย่างได้
อืม อืม
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทางผู้ใช้งานเนาะ
ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ShopeePay เองเนี่ยค่ะก็เริ่มมีการแบบพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆเพื่อเป็นเหมือนแบบเป็น
ครับ
financial solution เนาะ
อืม
แล้วก็มีการเหมือนแบบให้ผู้บริโภคนอกจากที่จะเป็นช่องทางการชำระเงินหรือจ่ายเงินแล้วเนี่ยค่ะก็สามารถไปทำการชำระบิลมากกว่า 200 รายการบน
ครับ อืม
Shopee
โอ้โฮ
หรือว่ามีการเติมเงินเติมอินเทอร์เน็ตหรือว่าจองตั๋วหนังแล้วก็อย่างเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบินจอง
ครับ อืม ครับ
ตั๋วรถทัวร์หรือว่าจองโรงแรมก็สามารถทำบน ShopeePay บน Shopee ได้เหมือนกัน
ครับทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นว่ายิ่ง Mobile Wallet เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานครับอยากรู้เลยครับว่าปัจจุบันเนี้ยความปลอดภัยในการใช้งาน Mobile Wallet เนี่ยมีมากหรือน้อยแค่ไหนครับ
โดยปกติเนี่ยค่ะ Mobile Wallet เนี่ยเราจะมีการรักษาความปลอดภัยอยู่ใน3ช่วงเนาะ
อืม
อย่างช่วงที่1เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของตอนที่เราสมัครใช้งาน
ครับ
Mobile Wallet ตอนต้น
ครับ
ก็จะมีการให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการยืนยันตัวตนหรือว่า KYC อย่างที่เรารู้กันเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าคนที่สมัครเนี่ยเป็นเจ้าของ
อืม ครับ
Account นั้นจริงๆเนาะ
อา ครับ
ส่วน step ที่2เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของเวลาที่ลูกค้าต้องทำการล็อกอิน
ครับ
เพื่อไปใช้งาน Mobile Wallet เนาะลูกค้าก็จะได้รับ
ครับ
OTP ซึ่งเป็นเหมือนรหัสที่สามารถใช้งานได้เฉพาะช่วงเวลาในเวลาหนึ่งเท่านั้น
อา เหมือนเป็นการยืนยันตัวตนว่าเป็นเจ้าเราเป็นเจ้าของ
ใช่
wallet นั้นจริงๆครับผม
ใช่ค่ะยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งในการที่จะสามารถล็อกอินเข้าใช้งาน
อืม
Mobile Wallet ได้
ครับผม
แล้วก็ step สุดท้ายเนี่ยค่ะเวลาที่เราทำการชำระเงินแล้วจะต้องจ่ายเงินตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีการขอ
ครับ
password เพื่อ
อ๋อ
ให้มั่นใจว่าเจ้าของที่กำลังจะใช้ Mobile Wallet เนี่ยค่ะเป็นเจ้าของจริงๆ
ครับ ก็คือเรียกได้ว่า
อันนี้ก็จะเป็น step ที่
มีการสกรีนถึง3ขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเรียกว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการความปลอดภัยยิ่งมากเนี่ยความซับซ้อนอ่ะบางทีมันอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเยอะเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือทำเพื่อความปลอดภัยล้วนๆเลย
ใน ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้คือในฝั่งของลูกค้าเองเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องเหมือนแบบเข้าใจในเรื่องของการระบบรักษาความปลอดภัยเนาะแล้วก็ต้องเหมือนแบบช่วย
ครับผม อืม
protect ตัวเองด้วยในระดับหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของการแชร์
ครับ
OTP หรือ password เนี่ยค่ะก็คือเราไม่แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำการแชร์
อืม
OTP หรือ password ให้กับผู้ใช้งานอื่นๆนอกจากตัวของลูกค้าเอง
อ๋อ ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอระบบ Digital Wallet กลายเป็นว่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับจำนวนผู้ใช้งานก็จะมากขึ้นจะเห็นเลยว่าหลังช่วงหลังๆมาเนี่ยทั้งจำนวนร้านค้าแล้วก็จำนวนคนที่ใช้งานภายใน ShopeePay เนี่ยน่าจะมีเยอะขึ้นแล้วทาง ShopeePay เนี่ยครับมีการป้องกันภัยหรือว่ามีการระวังความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานยังไงบ้างครับ
ในส่วนของ ShopeePay เองเนี่ยค่ะในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราก็มีการทำระบบรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลเนาะ
ครับผม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเราก็จะมีทีมที่เหมือนมีการทำอัลกอริทึมเพื่อตรวจจับการใช้งานที่ผิดปกติหรือว่าเหมือนแบบเวลาที่เกิด
ครับ
เคสที่แบบรู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุ่มเสี่ยงในการใช้งานเนี่ยค่ะ
มีความน่าสงสัย
ใช่มีความน่าสงสัยเราก็จะมีระบบอัลกอริทึมในการตรวจจับสิ่งนั้นเนี่ยค่ะนอกจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่ลูกค้า
อืม
มีปัญหาในการใช้งานใดๆนะคะเราก็จะมีทีม
ครับ
Customer Service ของเราที่สามารถติดต่อได้ตลอด
อืม
24 ชั่วโมงแล้วก็ 7 วันทำการ
เรียกได้ว่าทาง ShopeePay เนี่ยก็ถือว่ามีการอำนวยความสะดวกมากมายเลยไม่ว่าจะทั้งเรื่องของฝั่งผู้บริโภคแล้วก็ฝั่งร้านค้าหลักๆคือเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับแล้วทีนี้อยากรู้ครับว่านอกจากเรื่องความปลอดภัยอะครับฟังก์ชันที่จะช่วย support ให้กับผู้ใช้งานที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความสะดวกสบายทั้งสองฝั่งเนี่ยมีอะไรบ้างครับจากทาง ShopeePay
โอเคค่ะในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยค่ะเราสามารถ
ครับผม
แบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆแล้วกันนะคะคือกลุ่มที่1เนี่ยคือในฝั่งของผู้ใช้งานเองเนี่ยค่ะคือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถไปใช้งาน
อืม ครับ
ShopeePay ในการเหมือนแบบชำระเงินผ่านทางการซื้อของบนแอปพลิเคชัน
อืม
Shopee ก็ได้เนาะหรือว่าอย่างการชำระบิลหรือว่าการไปใช้จ่ายผ่านทางช่องทางออฟไลน์
ครับ
ในหน้าร้านของผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆได้เหมือนกัน
อืมๆ ครับผม
แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นให้กับผู้ใช้งานตลอดทุกๆเดือนเนาะ
อืม อืม
ซึ่งในส่วนของผู้ใช้งานเนี่ยคือหลังจากที่เขาใช้งานเนี่ยบางทีเราก็จะมีการเป็นโปรโมชั่นในการคืน coins ให้กับผู้ใช้งานซึ่งลูกค้าเนี่ยค่ะก็สามารถเอา coins นั้นเนี่ยค่ะไปเป็นส่วนลดในการชำระเงินอีกครั้งหนึ่งต่อๆไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้คือในฝั่งของผู้ใช้งานที่เป็นลูกค้าแล้วก็อย่างกลุ่มที่2นะคะก็คือเป็นพวกของผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
คือในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะมีฟีเจอร์ที่เราเรียกว่า ShopeePay Near Me เนาะซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เหมือนเป็นดีลที่ลูกค้าสามารถเข้าไปซื้อบนแอปพลิเคชัน
อืม
Shopee ได้ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ดีลที่เราคัดสรรมาเนี่ยก็คือจะเป็นดีลของร้านค้าที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆตัวของลูกค้า อย่างเช่นสมมติว่าอยู่ในจังหวัดกรุงเทพก็จะเป็นดีลของร้านค้าต่างๆที่อยู่ในบริเวณของกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าเข้าไปซื้อดีลเนี่ยค่ะ
ครับ
ในการที่ร้านค้ามีดีลบนดีล ShopeePay เนี่ยมีให้กับลูกค้าในการซื้อตรงนี้ได้ค่ะก็จะเป็นการช่วยเพิ่ม
ครับผม
traffic หรือเพิ่มเหมือน awareness ให้กับทางร้านค้า
อืม
แล้วก็พอลูกค้าซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความรู้จักร้านค้าต่างๆ มากขึ้นเนาะแล้วก็จะสามารถที่เอาดีลนั้นเนี่ยค่ะไปแลกหรือว่าไปจ่ายไปเป็นโปรโมชั่นเพื่อชำระที่หน้าร้านออฟไลน์ต่างๆได้
อืม ก็ถือว่าเป็นการสร้าง awareness ให้กับลูกค้าทั่วไปว่าได้รู้ครับว่าเฮ้ยมันมีร้านค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็มีดีลอะไรที่คุ้มค่าบ้างอยู่ในระบบ
ใช่ค่ะ
ShopeePay นะครับแล้วถ้าพูดถึงความคุ้มค่าหรือว่าสิทธิพิเศษที่อยู่บน
ใช่ค่ะ
ShopeePay นะครับ มีสิทธิพิเศษอะไรที่ทาง ShopeePay มอบให้กับลูกค้าบ้างครับ
ค่ะโดยสิทธิพิเศษของทาง ShopeePay เนี่ยค่ะโดยในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีการให้สิทธิพิเศษในช่วงของเทศกาลช้อปปิ้งต่างๆเนาะอย่างที่เรารู้จักกันอย่างเช่นพวก
ครับ อืม
Double Digit
ครับ
วันที่ 5 เดือน 5 6 เดือน 6 อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าพวกเทศกาลMid
อืมครับ
Month Sales ซึ่งในส่วนของพวกเทศกาลช้อปปิ้งเนี่ยค่ะเราก็จะมีโค้ดส่วนลดในการซื้อของ e-commerce พิเศษสำหรับลูกค้า ShopeePay เมื่อใช้จ่ายผ่านทาง
ครับ
ShopeePay ในการเช็คเอาท์นะคะและนอกจากนี้ค่ะเราก็จะมีวัน ShopeePay ทุกวันที่ 25 ซึ่ง
25
ใช่ค่ะซึ่งเป็นแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้า ShopeePay โดยเฉพาะเลย
ครับ
เราก็จะมีการคัดสรรโปรโมชั่นต่างๆในส่วนของ e-commerce หรือว่าจ่ายบิลหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วรถทัวร์หรือว่าโรงแรมต่างๆที่เล่ามาให้ฟังตอนแรกเนี่ยค่ะ
อา ฮะ โอ้ ฮะ
ซึ่งพอลูกค้าเข้าไปในวันนั้นเนี่ยลูกค้า ShopeePay จะเห็นโปรโมชั่นต่างๆหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า ShopeePay โดยเฉพาะเลย
ครับแต่ว่าจะได้รับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อชำระผ่าน ShopeePay เท่านั้น
ถูกต้องค่ะก็คือต้องใช้ ShopeePay ในการชำระ
เชื่อได้เลยว่า Mobile Wallet เนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้จ่ายให้กับเราได้ในอนาคตนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทั้งผู้บริโภคเองหรือว่าจะเป็นทางฝั่งภาคธุรกิจเองที่ต้องให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเวลาที่จะเลือกใช้ Mobile Wallet นะครับควรจะเลือกใช้ Mobile Wallet ที่มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็สร้างความสะดวกสบายแล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัยนะครับเพื่อดูแลเงินในกระเป๋าเราให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและ ShopeePay เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชัน Mobile Wallet ที่น่าสนใจอย่างที่คุณแตมเล่ามาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้บริโภคที่มีสิทธิต่างๆสิทธิประโยชน์ ดีลต่างๆหรือว่าจะเป็นprivilege member อะไรก็ตามนะครับตรงนี้จะเข้ามา support ให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์และก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับเพราะนอกเหนือจากคนทั่วไปเนี่ยที่สามารถใช้บริการของ ShopeePay หรือว่า Mobile Wallet ได้มากยิ่งขึ้นนะครับทางฝั่งธุรกิจเองหรือว่าภาคธุรกิจเองก็สามารถใช้ ShopeePay เป็น solution ในการรับชำระเงินได้ดียิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็ม Ecosystem ของ ShopeePay ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ Mobile Wallet เนี่ยจะเข้ามาช่วยเติมเต็มให้ชีวิตเรานะครับมีการใช้จ่ายรับเงินชำระเงินได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นนะครับเหมาะกับโลกยุคอนาคต หรือว่า cashless society ยุคที่เงินสดไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแตมมนทิตา เดี่ยววิไล Campaign and Growth Marketing Manager จากบริษัท ShopeePay ประเทศไทยมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสำหรับ episode ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรและแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางรายการ Digital Finance 101 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ